โปรแกรมตารางบวกลบที่ใช้สำหรับหุ้นต่างๆเนี่ยชื่อของมันก็ตรงตัวเลยคือตารางบวกลบนะครับ จิ้มหรือคลิกเข้าไปนะครับ โปรแกรมก็จะแสดงแบบฟอร์มให้เราป้อนเลขปิดตลาด ซึ่งเลขปิดตลาดที่เราจะนำมาป้อนเนี่ยต้องเป็นเลขปิดตลาดสองตัวบนของวันที่ผ่านมาล่าสุดนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เลขปิดตลาดดาวโจนส์ปิดอยู่ที่ แปดสิบหก ผมก็ใส่ แปดสิบหก เข้าไป แล้วก็คลิกที่ปุ่มแสดงตาราง โปรแกรมก็จะแสดงตารางออกมาให้เราเห็นสองตารางด้วยกันก็คือตารางสีเขียวและสีแดง ตารางสีเขียวคือตารางคู่บวก ตารางสีแดงคือตารางคู่ลบ ถ้าเรามีเลขที่เราชอบ เราสามารถที่จะดูได้ว่าเลขที่เราชอบนั้นคู่กับเลขอะไร เช่นชอบ ศูนย์ศูนย์ ก็จะคู่กับ หนึ่งสี่ ในคู่บวก และ ศูนย์ศูนย์ ก็จะคู่กับ แปดหก ในคู่ลบนะครับ แต่ในกรณีที่ไม่มีเลขที่ชอบเลย แต่เราต้องการทำเลขออกมา เราก็สามารถหาเลขเด่นมาป้อนในช่องทางด้านขวามือก็ได้นะครับ แต่ละช่องก็จะมีช่องชื่อบอกไว้ว่าช่องนั้นสำหรับป้อนเลขอะไร อย่างเช่น ช่องแรกนี้ก็คือป้อนปักหลักสิบบน ยกตัวอย่างเช่นผมป้อนปักหลักสิบบนเป็นเลขห้า แล้วป้อนสิบหน่วยเป็นเลขหนึ่ง ผมก็ใส่อย่างนี้ แล้วก็คลิกที่ปุ่มประมวลผล โปรแกรมก็จะจับคู่ออกมาให้เราว่าเลขที่มีหลักสิบบนเป็นเลขห้า และมีสิบหน่วยบนเป็นเลขหนึ่ง มีเลขอะไรบ้าง คู่กับเลขอะไรบ้างนะครับ อย่างอันนี้ก็คือคู่บวกได้ห้าหนึ่งคู่กับหกห้า คู่ลบคือห้าหนึ่งคู่กับสามห้า หรือถ้าเราไม่มั่นใจหลักสิบอย่างเดียว แต่เป็นหลักสิบสองตัวแล้วก็ใส่เข้าไป แล้วก็ประมวลผลเราก็ได้เลขออกมาลักษณะนี้ครับ ถ้าเรามั่นใจปักหลักหน่วยล่างเราก็ใส่เข้าไป อย่างเช่น สี่ ห้า หก แปด เก้า เราก็ประมวลผล โปรแกรมก็จะจับคู่ออกมาให้เราลักษณะนี้ครับ